ร้านไหนอร่อยในโคราชนะฉันไม่เคยพลาดดอกพวกแกเอ้ยวันนี้นะฉันจะพาพวกแกมากินบุฟเฟ่หมูกระทะร้านฟินบุฟเฟ่หมูกระทะสาขาคลองส่งน้ำเซฟวันมาไม่ยากดอกพวกแกเอ้ยถ้ามาทางบ้านฉันเลี้ยวเขาตรงโรงจำนำซอยขางเซฟวันตะเลิดเซฟวันไปสุดซอยเลี้ยวขวาไปอีกประมาณหกร้อยเมตรถึงเลยร้านเขาอยู่ซ้ายมือหัวละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท refill น้ำยี่สิบเก้าบาทมีของให้เลือกอย่างหลายไม่ว่าจะเป็นเกี๊ยวเป็นเฟรนช์ฟรายมีให้ได้หน่อยกินหมดพวกแกเอ้ยน้ำจิ้มเขามีสองแบบเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของที่ให้ตักก็มีบ่แผะบ่ผัดพวกแกเอ้ยหม้อไม่รู้จะตักอะไรหลายพูกุ้งก็ยังสดหมูก็แผ่นใหญ่อายะลืมบอกไปว่าร้านเขาเปิดตั้งแต่บ่ายสามครึ่งจนถึงตีหนึ่งป้ายร้านเขาบอกว่าห้าโมงไม่ใช่ดอกหนาจริงๆเขาเปิดบ่ายสามเปิดแต่หัววันแท้ๆพวกแกเอ้ยเปิดคอยพวกแกมากินแต่วันน่ะเด็กของร้านก็แลทางรอพวกแกมากินน่ะเด็ร้านนี้ที่แม่น่าฉันเขียวอยากมาเนี่ยอยากมากินกุ้งดองเห็นเขาว่าร้านเนี่ยที่เด็ดกุ้งดองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่นายฉันบอกว่าสมหิวแท้ๆอร่อยหม้อร่องของแท้แน่นอนรอแม่มที่ละสองตัวแล้วแม่นายฉันน่ะชอบหลายพวกแกเอ้ยไปต่อกันก็หมูกระทะนั่นเด้สามชั้นบางๆย่างกรอบๆพวกแกเอ้ยจิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้านเขาพวกแกก็ดูสีดูถั่วว่านากินไม่เราแม่นายฉันก็ใส่แล้วอย่าไปรอนะแม่นายฉันบอกว่าน้ำจิ้มเขาอย่างอร่อยกินก็สามชั้นกรอบๆเอากันแท้ๆเสียงหวานนายฉันไปกินกับแม่นายฉันมาแล้วฉันมานั่งตัดคลิปฉันยังถวายทองนะมันหิวอีกกันเดียวพวกแกเอ้ยวันที่เขียวแม่นายฉันไม่กินอีกอยู่นี่นะกินหมูกระทะเจ๊อร่อยมันก็ต้องกินวุ้นเส้นนั่นเดีวุ้นเส้นราดน้ำจิ้มแล้วก็ดูเส้นพวกแกเอ้ยวุ้นเส้นก็ไอ้อย่างเหนียวไอ้อย่างนุ่มน้ำจิ้มก็อร่อยอัศจรรย์แท้ๆพวกแกเอ้ยมันสมหิวแท้ๆยังมันยังไม่พอพวกแกเอ้ยมาร้านบุฟเฟ่ยังไม่ได้กินกุ้งเลยกินกุ้งเจ้าหน่อยก่อนดูมันก็หัวมันดูปลาไหลพวกแกเอ้ยหัวไอ้อย่างมันเว้ยตัวก็ไอ้อย่างใหญ่เอ็ดเป็ดกุ้งก็สดดาแม่นายฉันใส่ทีละสองตัวเลยแล้วจิ้มน้ำจิ้มหลายๆของแท้เลยพวกแกเอ้ยเนื้อกุ้งหวานๆเด้งๆจิ้มก็น้ำจิ้มของทางร้านเขาอร่อยหม้อร่องของแท้แน่นอนร้านนี้กินของเขาเองก็มาหาของตัดเลี่ยนซะหน่อยดิมะม่วงเขาก็สีเหลืองอ้อยดีแท้ๆกินก็พริกเกลือไปเพชรบ้านฉันนี่แหละว่าว่าแท้ๆไอ้ตรงไอติมเขาก็มีด้วยพวกแกเอ้ยของวงของหวานอย่าให้ขาดมาตามพวกฉันไม่มีผิดหวังดอกฟินบุฟเฟ่หมูกระทะอย่าลืมมาลองกันเด้อพวกแกเอ้ย